แต้มนะครับ อาจารย์มาอีกตัวนะนี่ตัวที่สอง ปลารวมครับ
เอ่อเก้าจุดศูนย์สองถูกต้องไหมครับ
ผู้คนเยอะแยะ นี่ของเยอะเลย เยอะมากร้อยยี่สิบคน ผู้คนมารวมอยู่ต้นลม เนี่ยตะลุยเนี่ยเดี๋ยวค่อยขยับตะลุย มีไหม ได้
เอสวัสดีนะทุกท่านนะวันนี้ วันนี้เรามาอยู่กัน
งานแข่ง
งานทัวร์นาเมนต์ Texas Rig ครั้งที่เหลือครั้งที่เจ็ดใช่ไหมอ่า แต่วันนี้มาลองดูกันนะครับ ตกแข่งปลาช่อนครั้งแรก
ลงแข่งลงแข่ง
<laughs> บ่อร้อยคนร้อยยี่สิบคนนะคนร้อยยี่สิบคนนะ
ขนาดตกบุฟเฟ่ยังแห้วแล้วแห้วอีก
นี่บุฟเฟ่ไม่ค่อยจะรอดเลยนะบุฟเฟ่ยี่สิบคนไม่ค่อยรอดเลย อ่ะ อ่ะเล่นเป็น นี่ครับหนอนสไลเดอร์ <laughs> หัวจิกห้ากรัมนะครับ เดี๋ยวจะลองตีไกลก่อนเลยใส่หัวจิกใหญ่ แล้วก็อีกคันหนึ่งใส่สามกรัมไว้ นี่ จะลุยเล่นกี่กรัมครับ
ห้ากรัมครับ
ห้าห้ากรัมเหมือนกันนะ
เหยื่อมือลิดมือลิดเหยื่อไม้
อาจจะต้องตีไกลนิดนึง แต่ฝั่งนี้คนเยอะ ฝั่งนู้นคนไม่มีลม แล้วฝั่งนี้ลมมันพัดเนี่ยเราเลยมาอยู่เหนือลมกัน อ่า นี่ครับ เริ่มแล้วนะ ครับเริ่มแล้ว ไม้แรกเรา เงียบเว้ย <laughs> เงียบเงียบเงียบ ลองปลายางมั้งดิ โอ้ย มันไม่ได้ปรับเลย เอาแล้ว เออไซส์สวยด้วย เงียบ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  <laughs> เงียบเงียบครับ อยู่อยู่ เหยียบได้นะ ดูยกมาเลย ดูนะนั่ง
ไปก่อนนี่เดี๋ยวผมต่อสายรอเอามานี่มานี่ เอามานี่มา
เขาต้องเอาคันไปด้วยมั้ย
ไป
พี่ครับ ต้องไปจดตรงนู้นใช่ไหมครับครับขอบคุณครับไม่เคย
สามตัวเราลงแดด
ครับ ครับ
ปลาใหญ่ครับเบอร์หนึ่งสาม
เดินไกล
โอ้เดินไกลมากพี่
บัตรเลยครับ โอ้ย ตัวแดงเลย ทำรังไงเนี่ย
น่าจะใช่
แปดสี่เจ็ดนะครับ
ครับ
ปลา
อันนี้มันมันแยกยังไงพี่
ถ้าจะเอาใหญ่ก็ชั่งน้ำหนัก ถ้าจะเอารวมก็ไม่ต้องชั่งถ้าเล็กก็ชั่ง
รวม
โอเค ปลารวมหมายเลขเก้าแปด ศูนย์แปดสี่เจ็ด เก้าแปดจุดสี่เจ็ดถูกต้องไหมครับ ต้องครับ
ครับขอบคุณครับ นี่ครับได้แล้วตัวเลขของเรา ก็เขาจะให้เลือกลงนะครับว่าเป็นปลารวมหรือปลาใหญ่นะแต่ผมคิดว่ามันต้องมีใหญ่กว่านี้ผมเลยลงไปลงที่ปลารวมนะครับ คือจำนวนปลานะ แต่คิดว่าคงต้องมีใหญ่กว่าเรา เพราะถ้าถ้าลงปลาใหญ่น่าจะต้องไซโลได้นะ นี่มานี้โอ้ ใหญ่ งง ก็เมื่อเช้าเขาประกาศบอก มีแต่รวมอย่างเดียวนะใช่ครับ ก็เลย งง
ปีแล้วอ่ะที่ผมพลาดแบบเนี้ย
อ๋อ
ปลาเล็กแล้วก็ถามว่าปลาเล็กหรือเอาปลารวมเพื่อนผมก็ใส่ปลารวมเขาก็ไม่รับปลาเล็กให้
อ๋อ เพราะแต่ โอ้น้องหมานะ เด็กหมานะ นี่ครับกัดนะกัดนะ กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว
เอาขึ้นมายกเลยยกเลย
ได้ครับ แต้มนะครับ กัดใกล้ๆกัดใกล้ๆ
กิปเปอร์น้ำฟ้า
หาปลาเนี่ย
ไป ไปด้วยกันเลย
ตัวอีกตัวนึง ไปวิ่งอีกแล้ว ห้าร้อยเมตร ไอ้ ไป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  วิ่งอีกแล้วครับ
น้าบัตรครับ
ปลารวมครับ
ระวังลูกเป็น
ศูนย์เก้าศูนย์สองนะครับ ปลารวมเก้าแปด ศูนย์เก้าศูนย์สอง
ตอนนั้น
ปลารวมหมายเลขเก้าสิบแปด เก้าจุดศูนย์สองถูกต้องไหมครับ
ครับ
นี่ก็เป็นตัวที่สองของเรานะ ตัวที่สองนะครับ ตอนนี้ผมลงแต่ปลารวมนะครับปลารวมทีมนะครับปลารวมทีมกับปลารวมบุคคลนะ ครับเดี๋ยวหาต่อ ครับได้มาที่อีกหนึ่งตัวนี่เป็นตัวที่สามนะครับ นี้เต็มปากเลยนะ ส่งนานหน่อย เดี๋ยวตัวที่สามแล้ว
ถูกต้องครับ สิบเอ็ดศูนย์สามนะครับ
ครับ
ปลารวมหมายเลขเก้าสิบแปด สิบเอ็ดจุดศูนย์สามถูกต้องไหมครับ
โอเคโอเคได้ไหม
ต้องครับ
ครับขอบคุณครับ นี่ก็ห้าโมงครับห้าโมง ห้าโมงสามนาทีนะครับได้มาอีกตัวหนึ่งเป็น ตัวที่สามนะครับเราต้องตามหาต่อนะ เพราะว่า ยกยกได้เลย ได้ได้ได้ อีกรอบอีกรอบ นี่ตัวที่สี่นะครับ เดี๋ยวเอาไปจดกัน
เอ่อหย่อนลึกไหม อ๋อโอเคโอเค อ๋อโอเค
โอเคครับได้ไหมพี่
ครับผมได้
ครับขอบคุณครับ
สู้ต่อไปครับ
ครับ นี่ครับได้มาอีกหนึ่งตัว สิบเอ็ดโมงสิบห้านาที ครับ ต้องหาต่อ อ๋อส่งโคตรนานเลยอ่ะ อู้ อยู่ครับ ร้อยเรียบร้อย
กว่าจะมา
มาแล้วตัวเลข
ไปไหนนี่
ไปไปเอาไปตรงนู้นดิเอาไปจดกันดิ ยังไม่ต้องปลดเอาไปจดกัน เนี่ยมาแล้วนะมาแล้วนะ มาเร็วมาเร็วมาตอนบ่ายด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ตอนแรกว่าไม่มาไง อ่ะ เฮ้ยนั่นเลยงัดปลาโชว์เนี่ย ตอนนี้ก็หมดเวลานะครับบ่ายสามครึ่งนะครับ ตอนบ่ายนี่ปลา ไม่กัดเลยนะมีน้าหลุยนะครับน้าหลุยได้มาหนึ่งแต้มนะครับเดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่า <laughs> จะได้รางวัลติดอะไรกันบ้างไหม <laughs> ปลารวมเราปลารวมสามคนยังมีโอกาสอยู่นะใช่ปะ
ตอนรวม
ผมไม่รู้หน่งมันได้เพิ่มมากี่ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปดู ปลารวมเราสิบตัวขึ้นแล้ว
อืมได้สิบตัวรวมผม
ใช่ใช่ไม่รู้หน่งมันได้เพิ่มแต่ แต่ว่าไปลุ้นกันนะครับ แต่ตอนบ่ายวันนี้โหปลาไม่กัดเลย มีกัดก็กระโดด <laughs> เท็กซัส เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปลุ้นกันว่า อ่าวันที่หนึ่งเราจะได้กันกี่ตัวนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันดีกว่า
ไม่แน่ไม่มีสิบเอ็ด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  ไม่มีสิบเอ็ดไม่มีสิบเอ็ด มีสิบเอ็ดแน่นอนอ่ะลักษณะดูแล้ว
เออมีสิบเอ็ดแน่นอน
มีสิบเอ็ดแน่แล้ว
เฮ้ยเสียดายอีกนิดเดียวเองอะ
ตัวเดียว ก็ฟ้า
นะไม่ตั้งใจอ่ะ
ไม่น่าไม่น่า
เช้าเช้านะไม่ตั้งใจอ่ะ
เช้า โอ้โหเต็มที่
น้ามาขุดตอนบ่าย
เช้าได้เนาะถ้าได้คนละเนาะ
คนละสามตัว
หลุดเยอะมากเลยเช้าเสียดาย หลุดกันเยอะสามสี่ตัว
เก้าแปดเก้าเก้า
ทำงั้นที่หนึ่งได้เลยนะเพราะเราสิบแล้วว่าเราขึ้นสิบแล้วอะ
นั่นหลุยเช้าแกหลุดไปสามสี่ตัว
เออถ้า
หลุดแบบ
ชนะได้สามตัวเราสิบสองเท่ากันแล้ว
สิบเอ็ดตัว ขาดตัวเดียวปะ
ไม่สี่ตัว
สี่ตัวหน่งได้ห้า
เสียดายรวมทีม
<laughs> ตัวเดียว
มีสิบรางวัลแน่ เจ็ดตัวเอง
เฮ้ยเจ็ดตัวเอง
ไม่สิบนะมีคนขึ้นไม่เยอะ
เจ็ดตัวนี่ต้องติด
สี่
ต้องดู
ห้า
คนไหนคนไหนได้คนไหน
ไม่ถ้าสี่ตัวผมสี่ตัวถ้าถ้าสี่ตัวผมอะผมสี่ตัวตั้งแต่เช้าเลย
ใช่ผมก็ห้าตัวนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าถ้าเตะตัวที่หนึ่งต้องติดแล้ว
โอ้ยแต่ อาจไม่แต่อาจจะมีหกละมี
โอ้นะปลาเช้า
แต่ไม่เช้า
ไม่ได้แต่เช้าจะ
ไม่เช้าได้เปรียบเพราะเขานับนับขึ้นก่อน
นับขึ้นก่อน
ได้เปรียบอยู่ใช่ไหม
ใช่
นับปลาขึ้นก่อน
เขา
ห้าห้าตัวแล้ว
ห้าตัวแล้ว
ห้าตัวแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะมาต้องมา
เฮ้ย
จับมือหน่อยเราจะได้รางวัลแล้ว
เฮ้ยนั่นโอไงจะได้
อ้าวยังมี
โอ้มีลุ้นนะเนี่ย ไอ้หนุ่มได้ที่ห้า
ไอ้ที่ห้ามันได้ถ้วยเหรอวะ ที่ห้าได้ถ้วยเหรอ โอ้โห
ทำไม อีกตัวเดียวเอง <laughs> หนงติดใช่ไหม
ติดติดที่ห้า
เออ
ยอด
สุดยอด
เราจะมีคนหนึ่งได้รางวัล
ทีมเรามีคนได้รางวัลคนนึง
เสียนะ
โอ้โห
ตัวเดียวเอง
เสียดายปลารวม โคตรเสียดายปลารวมอ่ะ
นี่ครับสี่ตัวเท่ากันนะแต่เวลาช้ากว่า
รู้งี้นะ ผมไม่คิดว่ามันมีรางวัลตัวนี้ด้วย
ฮะ นี่
ผมไม่รู้งี้นะครับ
ติดรางวัลนะครับนี่นะโหนงนะห้าตัวนะครับติดรางวัลนะ ผมผมได้สี่ตัวอีกตัวเดียวเอง
ปลาแถม ปลาแถมมาสามตัว หกเก้าสิบสาม
ถ้า ถ้าได้อีกตัวหนึ่งก็ติดรางวัลกับเขานะ แต่
ปีหน้าใหม่ปีหน้าใหม่
แต่ที่ติดอะที่ท้ายก็สี่ตัวเท่ากันแต่เวลาเขาไวกว่า เขาขึ้นเยอะกว่า
สี่สี่ตัวเยอะเลยเนาะ
อืมสี่ตัวน่าจะเยอะมาก
น่าจะเยอะเพราะว่าคนเริ่มโอ้โห
โอ้ยเสียดายใช่ไหม
ทำคัน
ใหม่ปีหน้าใหม่นะป้า
เออ ครั้งแรกด้วยไงเราครั้งแรกอะ
ไปดันขึ้นเขา
ครั้งแรก เอาก่อน
อืมไปถามเขาก่อน
ไป
ไป
ก็โอ
ไปไป
เค
โอเค
เดี๋ยวค่อยไป
เจอ
ครับ
แยกที่นู่น
กันไหมนะโอเคสนุกมากเลย
เจอกันทริปหน้าโอเค
เจอกันครับอย่าลืมนะมีมีมาชวนกันด้วยถ้าเป็นทีม
เออเขา เขา ได้แก้วเบียร์กลับบ้านเนี่ย
อ่าบอกแล้วจะไปใส่แก้วเบียร์กินโอเค
เอาละโอเคเจอกันอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะสวัสดีครับ
ทริปหน้าไปด้วยกันนะถ้ามีแกงอ่ะ มีนะ
ก็ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ นานาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันทริปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ